ประสบการณ์หลอน ผีในมหาวิทยาลัย ผมเรียนอยู่ในมหาวิทยาลัยที่ค่อนข้างจะมีชื่อเสียงแห่งหนึ่ง แต่ไม่ขอบอกว่าอยู่ที่ไหน หรือว่าชื่ออะไร มหาวิทยาลัยของผมค่อนข้างกว้าง มีเนื้อที่เกือบพันไร่ มีอาคารและตึกมากมาย ด้วยความที่มันมีขนาดใหญ่โตนี้เอง จึงมีบริการรถสาธารณะรับส่งไปตามจุดต่างๆ เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่นิสิต ครั้งหนึ่ง ผมนั่งรถประจำทางของมหาวิทยาลัยไปกับรุ่นพี่ ตอนผ่านตึกสูงประมาณ เจ็ดแปด ชั้น รุ่นพี่ชี้แล้วบอกว่า เคยมีนิสิตฆ่าตัวตายด้วยการกระโดดลงมาจากชั้นบนสุด ตายคาที่ หลังจากนั้นเรากันว่าทุกเที่ยงคืน เวรยามจะเห็นเงาดำๆหล่นลงมาเสียงดังตุ๊บ รายไหนก็รายนั้น เพ่นกันหมด สุดท้ายเลยไม่มีใครอยากเดินตรวจตราตอนกลางคืน ได้แต่นั่งเจ้าอยู่ที่ป้อมนั่นแหละ ผมก็ได้แต่รับฟังโดยไม่ได้แสดงความคิดเห็นอะไร ไม่คิดด้วยซ้ำว่าตัวเองจะต้องเจอเหตุการณ์สุดสะพรึง หลังจากนั้นไม่นาน ผมดันมีธุระจนทำให้กลับเข้ามหาวิทยาลัยค่อนข้างดึก อ้อ ลืมบอกไปว่าผมพักอาศัยอยู่ภายในหอใน เนื่องจากว่ามันเป็นเวลาดึกมากๆแล้ว รถประจำทางหมดไปตั้งแต่ตอนหัวค่ำ ผมจึงต้องเดินจ้ำไวๆเพื่อกลับตึกพัก แต่เจ้ากรรม ผมดันต้องผ่านตึกอาถรรพ์นั้น
เรื่องเล่าที่ดูไม่น่ากลัวพลันดังขึ้นในสมอง ลมดึกพัดผ่านจนเสียวสันหลังวาบ ตึกมืดมืดเป็นเงาทะมึน บรรยากาศรอบด้านวังเวง ปราศจากผู้คน มีเพียงแสงไฟทางสาดส่องกระทบต้นไม้รกทึบ จนเกิดเป็นเงาสะบัดไหว ผมได้แต่คิดอยู่ในใจว่า บรรยากาศแบบนี้มันน่าจะโดนผีหลอกเสียจริง ยังไม่ทันที่ความคิดจะสิ้นสุด ผมก็อดเหลือบมองบนชั้นบนสุด ซึ่งเป็นดาดฟ้าไม่ได้ เงาดำๆ รูปร่างเหมือนมนุษย์ ยืนนิ่งอยู่อย่างหมิ่นเหม่ พริบตาต่อมาก็หล่นพรวด เกิดเสียงดังตุ๊บ ได้ยินชัดเจน ผมขนลุกซู่ คิดในใจว่า เอาแล้วไง ยังไม่ทันละสายตาเลย เงาดำๆนั้นก็ไต่กลับขึ้นไปยังดาดฟ้า แล้วก็โดดลงมาดังตุ๊บ ผมยืนมองมันทำอาการเดิมอยู่เกือบสิบครั้ง ไม่ใช่ว่าไม่กลัว หากแต่ก้าวขาไม่ออก จนได้ยินเสียงลมเป่าข้างหูดังฟู่ ผมจึงโกยแนบ ไม่เหลียวหลังไปมองอีกเลย คืนนั้นผมนอนตัวสั่น หวาดผวากับเสียงตุ๊บ ซึ่งเหมือนตามหลอกหลอนอยู่ทั้งคืน รุ่งเช้าก็ป่วยหนักจนต้องหยุดเรียนไปถึงสามวัน
พอผมหายดีได้ไม่นาน ก็ได้ข่าวว่าเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย วิ่งหนีผีตอนเที่ยงคืนกว่า กลายเป็นเรื่องราวใหญ่โตของมหาวิทยาลัย สุดท้ายจึงต้องมีการเชิญพระมาทำบุญตึก เรื่องร้ายๆจึงดูเหมือนจะเงียบลงไปบ้าง แต่ก็ยังคงมีคนพบเห็นประปราย อย่าว่าแต่ตึกสูงนั้นเลยที่มีผี แม้แต่ในตึกพักผมเองก็มีประวัติที่ค่อนข้างจะน่ากลัวไม่น้อย ผมยังจำได้แม่น ตึกของเราสูงสี่ชั้น มีใต้ถุนตึกซึ่งประกอบไปด้วยห้องสำหรับดูโทรทัศน์และยิมออกกำลังกาย บนสุดคือชั้นดาดฟ้า ครั้งหนึ่ง ระหว่างเรากำลังรับน้องตอนห้าทุ่มกว่า เพื่อนผมที่มีสัมผัสพิเศษตัวสั่น มองนิ่งไปยังตะพัก ซึ่งใช้วางถังน้ำขนาดใหญ่ หน้ามันขาวซีดจนน่ากลัว พอเลิกรับน้องเสร็จ ผมรีบเข้าไปถามว่ามันเป็นอะไร คำตอบที่ได้รับทำเอาขนลุก กูเห็นผู้หญิงใส่ชุดบางๆสีขาว ยืนมองพวกเราจากข้างถังน้ำ จะเป็นไปได้ยังไง ในเมื่อตึกพักของเรามีแต่ผู้ชาย อีกอย่างคงไม่มีผู้หญิงคนไหนกล้ามายืนดูการรับน้องตอนเกือบเที่ยงคืนแน่ๆ ผมพยายามหาคำตอบ แต่ก็ไม่พบ
นอกจากนั้นอีกครั้งหนึ่ง พวกเราถูกรุ่นพี่หลอกให้ไปนอนรวมกันบนดาดฟ้าตึก ซึ่งแน่นอนว่ามันก็คือการรับน้องนั่นแหละ คืนนั้นเพื่อนคนเดิมนอนกระสับกระส่าย ผุดลุกผุดนั่งตลอดทั้งคืน จนเช้าผมเลยถามมัน มันก็ตอบนิ่งๆว่า กูนอนไม่หลับ ได้ยินเสียงคนเดินย่ำเหนือหัวเราตลอดคืน ผมมั่นใจว่าต้องเป็นผู้หญิงคนนั้นแน่นอน พอการรับน้องเสร็จสิ้นลงไปแล้ว ตำนานต่างๆของตึกพักก็เริ่มถูกเล่าขานมากขึ้น เช่น มีเรื่องเล่ากันต่อๆมาว่า หากใครนอนบนเตียงชั้นสอง เตียงนอนของเรามีทั้งแบบสองชั้นและเตียงเดี่ยว ส่วนใหญ่น้องจะนอนเตียงสองชั้น รุ่นพี่จะนอนเตียงเดี่ยว ติดกับตู้เก็บเสื้อผ้า มักจะมีผู้หญิงมานั่งห้อยเท้าเหนือหัว
หรือมักจะมีคนเห็นผีตัวแดงเดินผ่านไปมาตามชั้นต่างๆ แน่นอนว่าเรื่องเล่าก็คือเรื่องเล่า มันหาที่มาที่ไปและประวัติให้สืบค้นไม่ได้ ผมเลยไม่รู้ว่าจริงๆแล้ว ผีเหล่านั้นคือใคร หรืออะไร
แต่เพื่อนคนที่มีสัมผัสพิเศษก็ยังคงยืนยันว่า ในตึกพักของเราต้องมีสิ่งลี้ลับอย่างแน่นอน เพราะว่าครั้งหนึ่ง ตอนที่นั่งเล่นอยู่ที่ห้องของเพื่อนอีกคน มันเห็นว่ามีคนเปิดประตูแล้ววิ่งเข้ามาในห้อง ก่อนหายแวบไปทางระเบียงหลังห้อง มันตกใจมากจนหน้าซีด มันยืนยันว่าเห็นจริงๆ ทั้งที่พวกเราไม่มีใครเห็นแม้แต่คนเดียว จนทุกวันนี้ ผมก็ยังคงสงสัยว่า คืนนั้นมันเห็นอะไรกันแน่ อันที่จริง เรื่องผีในมหาวิทยาลัยของผมยังมีอีกมาก ไว้ว่างๆ จะมาเล่าให้ฟังใหม่นะครับ
เรื่องราวของเมืองลับแลดงละคร จังหวัดนครนายก เป็นหนึ่งในตำนานพื้นบ้าน ที่ผสมผสานระหว่างประวัติศาสตร์โบราณ กับเรื่องลี้ลับได้อย่างน่าขนลุกครับ โดยเฉพาะเหตุการณ์เครื่องบินตก ที่กลายเป็นจุดเชื่อมโยงสำคัญ ที่ทำให้ชื่อของดงละคร ถูกพูดถึงในแง่ของอาถรรพ์เมืองบังบด หนึ่ง ตำนานเมืองลับแลดงละคร ดงละครเป็นแหล่งโบราณคดี ที่มีลักษณะเป็นเนินดินสูง ล้อมรอบด้วยคูน้ำ ตามตำนานเล่าว่า ที่นี่คือเมืองลับแล หรือเมืองของชาวบางบด เสียงมโหรีปริศนา ในสมัยก่อน ชาวบ้านมักจะได้ยินเสียงปี่พาทย์ มโหรี และเสียงร่ายรำ ดังออกมาจากในป่าดงละคร ในคืนวันเพ็ญ แต่เมื่อเดินเข้าไปหาต้นเสียง กลับไม่พบใครเลย การลองดี มีเรื่องเล่าว่า ใครที่หยิบฉวยสิ่งของจากบริเวณนั้น หรือแสดงกิริยาไม่สุภาพ มักจะหาทางออกจากป่าไม่ได้ หรือเกิดอาการเจ็บป่วยอย่างหาสาเหตุไม่ได้ สอง
เหตุการณ์เครื่องบินตก จุดพีคของความลี้ลับ เหตุการณ์ที่ทำให้เรื่องนี้กลายเป็นข่าวดังระดับประเทศ คือกรณีเครื่องบินตกในอดีต ซึ่งมักถูกโยงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่ใกล้เคียง หรือพิกัดที่มองเห็นดงละคร ทัศนวิสัยที่ผิดปกติ นักบินหรือผู้เชี่ยวชาญบางท่านเล่าว่า เมื่อบินผ่านบริเวณนี้ บางครั้งจะเกิดสภาพอากาศแปรปรวนกระทันหัน หรือมองเห็นภาพภูมิประเทศเบื้องล่างไม่ตรงกับแผนที่ บางก็ว่าเห็นเป็นเมืองขนาดใหญ่ที่สวยงามเกินกว่าจะเป็นป่ารกชัฏ สัญญาณขาดหาย มีรายงานเล่าขานที่เป็นกึ่งตำนานกึ่งเรื่องจริง ว่าเครื่องบินบางลำสูญเสียการติดต่อเมื่อเข้าใกล้เขตนี้ หรือเครื่องยนต์ขัดข้องโดยไม่ทราบสาเหตุ การค้นหาที่ยากลำบาก เมื่อเกิดเหตุเครื่องบินตกในละแวกนั้น เจ้าหน้าที่กู้ภัยมักเล่าว่า หาจุดตกไม่เจอ ทั้งที่พิกัดชัดเจน เหมือนมีอะไรบางอย่างบังตาไว้ จนต้องมีการจุดธูปขอขมาเจ้าที่เจ้าทางตามความเชื่อ จึงจะพบซากเครื่องบิน
มุมมองทางประวัติศาสตร์และวิทยาศาสตร์ หากมองข้ามเรื่องอาถรรพ์ไป ดงละครคือเมืองทวารวดีโบราณที่มีความสำคัญมากครับ คูเมืองและคันดิน ลักษณะทางกายภาพที่เป็นเนินดินสลับกับร่องน้ำลึกและต้นไม้หนาแน่น ทำให้เกิดปรากฏการณ์ทางเสียง ที่เสียงลมพัดผ่านช่องไม้ซัดกับคันดิน จนฟังดูคล้ายเสียงดนตรีได้ สนามแม่เหล็ก พื้นที่มีความหนาแน่นของแร่ธาตุหรือสภาพภูมิอากาศที่อาจส่งผลต่ออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ได้ในบางกรณี ข้อสังเกต เรื่องราวเหล่านี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลที่สืบทอดกันมา ซึ่งช่วยรักษาความศักดิ์สิทธิ์ และทำให้โบราณสถานแห่งนี้ยังคงสภาพที่สมบูรณ์จากการไม่ถูกรุกรานครับ อยากให้ผมลองหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ยุคทวารวดีของเมืองดงละคร
หรืออยากให้ช่วยรวบรวมเรื่องเล่าลี้ลับจากสถานที่อื่นในไทยดีครับ นรกแตก กลางปราสาทร้าง ห้าทหารมะกัน หวังพักร้อน กลับเจอ วิญญาณเฮี้ยน ไล่ล่า ปลายสงครามโลก ฝรั่งเศส หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ ในช่วงโค้งสุดท้ายของสงครามโลกครั้งที่สอง ขณะที่ฝ่ายสัมพันธมิตรกำลังรุกคืบไล่ต้อนนาซีเยอรมัน ทหารอเมริกันหน่วยหนึ่ง ได้รับคำสั่งที่ดูเหมือนจะเป็นแจ็คพอตที่สุดในชีวิตทหาร แต่มันกลับกลายเป็นตั๋วเที่ยวเดียวสู่ความบ้าคลั่ง ภารกิจในฝัน เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นเมื่อทหารราบสหรัฐห้านาย ผู้ผ่านสมรภูมิเลือดมาอย่างโชกโชน ได้รับมอบหมายให้ไปรักษาการที่ปราสาทร้างเก่าแก่ทางตอนใต้ของฝรั่งเศสที่เพิ่งยึดคืนมาได้
สำหรับพวกเขา นี่ไม่ใช่แค่ภารกิจ แต่มันคือการพักร้อน ภาพของเตียงนุ่มๆ ไวน์ชั้นดีในห้องใต้ดิน และหลังคาคุ้มหัวที่ไม่ใช่หลุมเพาะ ช่างทำให้พวกเขารู้สึกเหมือนได้ขึ้นสวรรค์ทั้งเป็น พวกเขาหัวเราะร่า วางปืนไรเฟิล เอ็ม วัน การันพิงกำแพงหินเย็นเฉียบ และเริ่มสำรวจความหรูหราที่ถูกทิ้งร้าง สัญญาณเตือนจากความมืด แต่ความสุขนั้นสั้นกุดยิ่งกว่าไส้เทียน คืนแรกผ่านไปพร้อมกับความเงียบที่ดังผิดปกติ เสียงฝีเท้าหนักๆ เดินวนเวียนอยู่บนชั้นสองทั้งที่ไม่มีใครอยู่ เสียงเปียโนบรรเลงเพลงเศร้าสร้อยดังก้องมาจากห้องโถงที่ว่างเปล่า
จ่าสิบเอกหัวหน้าทีมพยายามปลอบลูกน้องว่ามันเป็นแค่ลมหรือหนูตัวใหญ่ แต่เมื่อทหารนายหนึ่งตื่นขึ้นมากลางดึก และพบว่าตัวเองถูกลากขาโดยมือที่มองไม่เห็น รอยช้ำเป็นจ้ำสีม่วงปรากฏชัดเจน ความกลัวเริ่มกัดกินหัวใจเขาเขาแทนที่ความสุข ศัตรูที่กระสุนยิงไม่เข้า ความบ้าคลั่งปะทุขึ้นในคืนที่สามเมื่อเจ้าของเดิมปรากฏตัว มันไม่ใช่ทหารเยอรมัน ไม่ใช่สปาย แต่มันคือวิญญาณอาฆาตของตระกูลขุนนาง ที่ถูกทรมานและฆ่าล้างโคตรในปราสาทแห่งนี้เมื่อร้อยปีก่อน ทหารทั้งห้านายที่เคยห้าวหาญกลับต้องสั่นประสาทเสีย พวกเขาสาดกระสุนใส่เงาดำที่พุ่งเข้ามา แต่กระสุนกลับทะลุผ่านความว่างเปล่าไปปักที่กำแพง วิทยุสื่อสารมีแต่เสียงกรีดร้องโหยหวน ประตูหน้าต่างปิดตายเองเหมือนมีชีวิต บทสรุปแห่งความหลอน จากภารกิจรักษาการกลายเป็นการดิ้นรนเอาชีวิตรอดจากสิ่งที่มองไม่เห็น ทหารที่แกร่งที่สุดในหน่วยเริ่มพูดจาไม่รู้เรื่อง ดวงตาเหม่อลอย จ้องมองไปยังมุมมืด และพึมพำขอชีวิต สงครามข้างนอกว่าโหดร้ายแล้ว แต่สงครามทางจิตวิญญาณข้างในปราสาทแห่งนี้กำลังจะฉีกกระชากสติสัมปชัญญะของพวกเขาให้แหลกสลาย
เมื่อรุ่งสางมาถึง หน่วยสนับสนุนที่มาสมทบ พบเพียงทหารห้านาย ที่นั่งกอดเข่าตัวสั่นเทาอยู่กลางห้องโถง ไม่มีร่องรอยของข้าศึก ไม่มีรอยกระสุนตอบโต้ มีเพียงความหวาดกลัวที่ฝังลึกอยู่ในดวงตาของพวกเขาตลอดกาล เรื่องสยองขวัญ สงครามโลกครั้งที่สอง Ghost of War ปราสาทผีสิง Mystery Horror Story.